สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานปายนะครับ สะพานประวัติศาสตร์นะครับ นี่คือ runner's journey ที่ปายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับโค้ชยะ อะไรนะ ดอยอะไรนะ
ดอยธงครับ
ยังไงสวยอะไร
สวยเขาสุด
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานประวัติศาสตร์ปายนะครับ เราจะต้องวิ่งจากตรงนู้นมาใช่ไหมแล้วก็เข้าเส้นชัย ไปเช็คอินครับ ไปเช็คอินครับ ใช่ไหมครับ ไปเช็คอินครับ ตอนนี้ 5:06ครับ เราจะต้องไม่ล้มตรงนี้นะครับ เราจะต้องไม่ล้มตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับโค้ชยะ อะไรนะ ดอยอะไรนะ
ดอยธงครับ
ยังไงสวยอะไร
สวยเขาสุด
เขาสุดคือสวยมากหรือว่าไง
สวยคือทั้งสองอย่างครับ สวยมากแล้วก็เดินจนเขาสุด
ไม่มันชันเหรอ
ชันมากครับ ชันมาก
4 โลจาก
4 โล
4 โลจาก
ดอยเมี่ยง
ดอยเมี่ยงไป
ครับ
ไปกลับก็8 โล
8 โล
มันขาไปมันขึ้นขากลับมันลงปะ
ไม่ใช่ครับ ขาไปลงแล้วก็ขึ้นลงไปเพื่อขึ้น กลับมาใหม่ แล้วก็ขากลับก็ลงมาแล้วก็กลับขึ้นมายอดมันเป็น2ยอดนะครับดอยเมี่ยงดอยธง
โอเค เจอกันเจอกัน วันนี้มาวิ่งระยะอะไร
60ครับพี่หนุ่ม
ครับ ก็
เราพูดชื่อพี่หนุ่มถูกเนาะ
ถูก แล้วกะว่าจะวิ่งแบบไหน
วันนี้จริงๆอ่ะคือตอนตั้งใจเลยคือมาซ้อมไปโป่งแยงครับพี่หนุ่ม อันนี้เป็นเรสซ้อมไปโป่งแยง ตั้งใจว่าจะไม่อัดเต็มที่ เพราะว่าอยากรู้ว่าวิ่งเสร็จ 60 แล้วมันจะแบบเรายังเหลือไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเราลงโป่งแยง100ใช่ไหมเราแบบแล้วปีนี้เราแบบเราไม่ค่อยได้ซ้อมเยอะขนาดนั้นไงตั้งแต่ต้นปีเราก็แบบไม่ค่อยมั่นใจในศักยภาพของร่างกายแล้วเท่าไหร่
ระยะอะไรครับ
75 ครับ
อ๋อ
70
โชคดีครับ
ครับผม
ให้กินมันโถอร่อยๆครับ
ครับผม
มาม่าอร่อยค่ะ
วันนี้เราสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสู้ๆครับ
นะคะ
วันนี้เรามาดูว่ามีอะไรกินบ้างฮะมีอะไรกินบ้างครับ ยังกินไม่ได้ใช่ไหมครับ
ยังครับยังครับ
ยังกินไม่ได้โอเคมาถึงก็จะกินเลยเนาะ
รับรองได้กินแน่นอนครับ
เราจะปล่อยตัวกี่โมงวะ ตอนนี้ ตี 5
มานี่ไมโครนี่รอฟาดอยู่แล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ย60ดิลงว่าไงอ่ะ ตามเรามานะ
ไปเรื่อยๆเรื่อย
ไม่ได้หรอกเรื่อยไม่ได้หรอก อุปกรณ์พร้อมขนาดนี้เนี่ย
ๆเหนื่อยก็หยุด
เอ้ยไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยดูสิ ดูพ็อป
เขาเลื่อยไม่ได้เพราะว่า เขามีสิ่งที่มีเขามีภารกิจที่ต้องทำอันยิ่งใหญ่มากเลย
คอนเทนต์
เพื่อ
อ๋อเขาต้องไป166
ลิเวอร์พูล
เพราะอะไรนะเพราะอะไรนะเพราะอะไรเขาถึงไป166นะกูลืม
เขาปากเสีย
ทำไมนะทำไมนะ
เขาปากเสียใช่ไหมคะอ๋อเขาไปพนันอะไร
สิ่งใดมัน
สาระ
สิงสู่เขาไว้ก็ไม่รู้ตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ไปดีกว่า
เรา
ไป
ไปดีกว่าไม่น่าปากเสีย เรามาดูเดี๋ยวว่าเขาใช้รองเท้าอะไรกันบ้าง
เขียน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 บอกเล่าเรื่องราว
วันนี้มาเอาที่หนึ่งใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหที่หนึ่งจากด้านท้ายแล้ว
นะคะ
เป็นไงบ้างวันนี้
ชิว
วันนี้แผนคืออะไร
ยังไง
วันนี้วิ่งชมบรรยากาศค่ะ
แล้วมีกล้องมาปะ
วันนี้ไม่ได้เอากล้องมา
ทำไมไม่เอากล้องมา
เพราะว่าพลอยยังไม่ได้เอาเมมมันเก่าอ่ะออกจากเครื่องเลย
แล้วภูมิมาภูมิวิ่งอะไร
ภูมิวิ่ง110เดี๋ยวมาเจอกันตอนเย็นค่ำ
คราวที่แล้วพี่เข้าพร้อมเจจันทบูรณ์ พี่วิ่ง60เข้าปล่อยตัว
มันก็มีโอกาสใช่ไหมที่เราจะมาแบบมาจะพอดีกันอะไรอย่างเงี้ย
ปะพอดีกันนะโอเค
สามารถถามได้ที่
ก็ขอให้โชคดี
ขอบคุณค่ะ
จะมีน้อง
อันนี้คืออะไรเสื้ออะไรไอลาอันต้า
ขาย
ขาย
แต่ไม่มีแล้วหมด
อ๋อหมดแล้วโอเคโอเคเจอกัน
และแน่นอน
เจอกันเจอกัน อยู่ที่ริมน้ำครับ อันนี้แม่น้ำปายครับแม่น้ำปายแล้วก็มีสะพานเนี่ยฮะ แต่เราก็ต้องวิ่งสะพาน เหมือนคราวที่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ยังไงเดี๋ยวขอเตรียมตัว
อ๋อพรีเซนเตอร์
เสื้อใส่แล้วเป็นไงบ้างครับ
สบายมากค่ะ เยี่ยมค่ะเนื้อผ้าสบายมาก ใส่ซ้อมใส่แข่งสุดยอดเลยค่ะ
มันไม่ร้อนใช่ไหม
ไม่ร้อนใส่สบายค่ะ
โอ้ขอบคุณมาก
ใช้ดีทุกรุ่นค่ะ การันตี
สีดำสวยค่ะชอบเข้าไม่ได้
แย่เนาะก็คือเติมน้ำให้เต็มเลย
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะฝั่งทางของพวกเราเนี่ยก็มี น้องหมานะคะเดินไปเดินมาเนาะเหมือนกำลังมาทักทายพี่ๆนักวิ่งทุกๆท่านเลยนะคะ น้องหมาก็จะถามว่าสบายดีไหม
ยังไงดีคะพี่หนุ่ม
นะคะพี่หนุ่ม
อวยพรน้องด้วย
สู้ๆนะคะ
พอไปถึง aid station เขาก็จะถาม ว่ามีใครมายังมีใครมายัง
เฮ้ยวันนี้เรามาซ้อมจริงวันนี้ไม่อัดวันนี้ไม่อัดจริง
โอเคโอเค
เรา make a pact แล้วเรา
ใช่เราสัญญากันไปแล้วว่าเราจะมาซ้อมสู้ๆนะคะแซงไปเลยนะคะ
โอ้โหไม่แซง
ประมาณ ฉันขอดูก่อน อีกประมาณ5 นาทีเดี๋ยวเราจะ move ไปตรงนาฬิกาแล้วกันเพื่อเราจะได้เขาดาวปล่อยตัววิ่ง
เดี๋ยวมาดูรองเท้าดีกว่าครับว่ารองเท้า
ใช่เพราะว่ายืนตรงนี้เราไม่เห็น
Altra นะครับ
อะไรเลยเราไม่เห็นนาฬิกาสักเรือนเลยตอนนี้นะคะ
อันนู้นก็ Altra อันนี้ก็ Altra ครับ
เพราะฉะนั้นอีก5 นาทีนะคะเราจะ move ไปแล้วก็ปล่อยให้พี่ๆนักวิ่งเนี่ยทำสมาธิสมาใจ
อันนู้น Speedgoat ใช่ไหมฮะ
นะคะ
แล้วก็
โฮก้า สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ เอาเป็นว่าขอให้พี่
ไม่มา
อะไรครับ
นักวิ่งทุกท่าน
ไปโป่งรอไปโป่งแยง
แล้วก็วิ่งไปด้วยความ
ไม่ลอยครับ
สนุก แล้วก็อย่าลืมเก็บภาพสองข้างทางด้วยดิฉันมั่นใจว่าสวยมาก
จะรอเชียร์ผมแดงครับ
ครับผม
จะเป็น
เป็นไงครับ ตกลงต้องสะพานบุญถูกไหม ถึงจะสะดวก
ต้อง
ดอยเมี่ยงมันมี
สะพานบุญครับถึงจะออกจากการแข่งขันได้
จริงๆ
ไม่ให้ไปออกที่ดอยเมี่ยงนะครับออกที่ดอยเมี่ยงนี่ ก็ออกที่ดอยเมี่ยงก็ต้องกลับลงมาอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ย
ไม่มีรถเหรอ
ถ้าพี่หนุ่ม
ไอ้ยาบอกมีรถ
รถเข้าไม่ถึง
ไอ้ยาบอกมีรถ
เดินลงมาดีกว่าพี่เดินลงมาสะพานบุญแหละได้มาอีกเอหนึ่ง ชัวร์ได้บุญด้วย ไป
หรือไม่ก็ไปถึง ยูเทิร์นสะพานบุญไปถึงสะพานบุญ
หรือว่าอะไรนะ give up U-turn สะพานบุญกลับออกมาเลยได้เลยได้32 กิโล
โอเคถือว่าซ้อม
เนี่ย
จริงจริงถือว่า
นี่มัน escape route ถ้าถือว่าซ้อมออกกับ30ก็ได้นะพี่ทุกคนจะเลี้ยวกลับด้วยกันหมดเลย อันนี้เดี๋ยวกลับคนเดียวเนี่ยเหงา นะกลับไปเดี๋ยวออกกับ32 ออกกับ32ก็ได้
ทำไม่ให้ เปลี่ยน bib ไง กลัวโอเค
โอเคไปลองดูพี่ดอยเมี่ยงสวยไปเถอะ วิ่งไปดอยเมี่ยงดีกว่า
ไปมาแล้วไง ดอยธงสวยไหม
ดอยธงสวย
สวยเขาสุด
ควรจะไป
สวยเขาสุด
ไปดอยธงเออแล้วค่อย DNF ที่นั่นแล้วก็เดินกลับลงมา
สวยเขาสุด
แล้วเดี๋ยวผมไปรับที่สะพานบุญ
ไอ้ยะบอกลงแล้วก็ขึ้น
สวยๆชิวๆถ้าเอานี้ไปนะ
สวยเขาสุด
ไม่พอเอานี้ไปแล้วไปได้ panoramic ที่นั่นนะ runner journey ไม่ไปดอยธงไม่ได้
สวยเขาสุด
แล้วเดี๋ยวผมไปรับที่สะพานบุญ ไม่ต้องกลับ
เท่ากันเลย มีค่าเท่ากันเลย โอเคเดี๋ยวเราใกล้แล้วใกล้ปล่อยตัวแล้วเราจะปล่อยตัวอีก7 นาทีครับ อีก7 นาทีครับ เดี๋ยวเราปล่อยให้เขาปล่อยไปหมดแล้วเราก็วิ่งคนสุดท้าย
ก็คือ
โอเค นี่ครับ
นี่คือแช่น้ำเย็น น้ำเย็นที่น้ำปลายครับแช่น้ำเย็นเสร็จขึ้นมาแช่น้ำร้อนแล้วก็ลงมาแช่น้ำเย็นใหม่
ดู ด้วยนะคะ
ค่ะ
บ้านแถวนี้มีน้ำร้อนทุกหลัง
ได้เวลาแล้ว เราจะมูฟไปอีกฝั่งหนึ่งละกันนะคะ พี่พี่นักวิ่งตอนนี้นะคะเริ่ม มากันเยอะมากๆเลยนะคะและเราก็เดินผ่านมา
เทรลต่างๆนะคะ
พร้อม
ก่อนนะคะ
พร้อมค่ะ
ก็จะไม่ได้ยินเสียงกันแล้วนะคะ
เรามาซ้อมค่ะ
เรามาซ้อม
เดี๋ยวจะดู <laughs> โอเคโอเค
เราจะไม่อัด จริง ๆ แกเราไม่อัดวันนี้เรามาซ้อมอาทิตย์หน้าต้องซ้อมต่อ
ค่ะสำหรับนักวิ่งท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้
โอเคโอเคต้อง save save เพื่อจะได้
save ขอสัก
save
ซ้อม
เพื่อ
80% พอ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่เหลือให้
เหมือนกัน
ใช่
ซ้อมต่อแล้วมันจะ
เข้าสู่
ไม่งั้นเดี๋ยวอาทิตย์หน้าพัง
ความต่อเนื่องมันไม่มีใช่ไหม
การวิ่งนะคะก็อย่าลืม
ฉะนั้น race นี้จะเป็นการซ้อมของเราเพื่อจะไปโป่งแยงร้อยทั้งคู่นะคะ
เป็นซ้อม ใช่ค่ะทั้งคู่
ค่ะ
มา
ขอ
เรา
เตรียมร่าง
ให้พี่หนุ่มโชคดีนะคะ
เหมือนกัน
โชคดีทุกคนค่ะวิ่งให้สนุกนะครับ
ค่ะ
หายไปเลย
เราก็จะวิ่งให้สนุกเหมือนกัน
3 2
ใช่
หนึ่ง
หนึ่งแล้ว
1ค่ะ
ตอนนี้นะคะเวลาตี
เย่มา
5:30 แล้วนะคะก็จะเริ่มปล่อยตัวนะคะนักวิ่งนะคะ
ค่ะ ปล่อยตัวพี่นักวิ่งสองท่านแรกแล้วนะคะในเวลา 5:30 แล้วก็จะเริ่ม
ก็ต้องมีการ new normal การแท็บนะฮะ แท็บ
ชื่อนะครับ
ใช่แล้ว
โอเคครับ ครับ
โอ้เจอกัน สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานปายนะครับ สะพานประวัติศาสตร์นะครับ นี่คือ runner's journey ที่ปายครับ
6082 นะคะ
ก็ เป็นบรรยากาศสวยงาม นะฮะ เราจะ วันนี้แผนของเราก็คือ เราจะวิ่งช้าๆ เพื่อ save กล้ามเนื้อ เพื่อจะเก็บกล้ามเนื้อไว้ซ้อมใน สัปดาห์ต่อไปนะเพราะฉะนั้น ถ้าเจ็บเราก็จะหยุดนะฮะ เราก็จะ ไม่งั้นเดี๋ยว ความต่อเนื่องของการซ้อมไม่มี นะ โอเค ไม่ทันไร กูก็เหนื่อยแล้วเฮ้ยไม่ใช่กูจะไม่บ่น กูจะไม่บ่น แค่ช่วงแรกของการปล่อยตัวนะ โอเค ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ยฮะเรา ผ่านสะพานไปละ นะฮะเราจะไม่เกาะใครนะ เราจะไปด้วยกำลังของเราเอง นะฮะ โอเค ไปเรื่อยๆครับ เจอกันเมื่อ ด้วยครับ เจอกันเมื่อเราจะต้องเจอกัน แค่นี้แหละ แค่นี้แหละเดี๋ยวเจอกัน อ้อม โอเคไปรับด้วย ช้าหน่อยช้าหน่อย
นู่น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 จอมขับคนนั้น
พี่ช้ามากเลย <laughs> พี่แบบพี่ช้าแบบโคตรช้า ปอยไปก่อนก็ได้เดี๋ยว ก็เราจะเดินสลับวิ่งนะฮะก็มาดูกันว่า ถ้าเดินสลับวิ่งแล้วเราจะ ทันคัทออฟไหม นะฮะ ตอนขึ้นเนินเราจะไม่ เร่งนะครับก็ ใช้แผ่น sweeper นะครับโอเคสวัสดีครับ สู้ๆครับ เราจะให้ทุกคนแซงไปก่อนฮะ ครับสวัสดีครับ ก็ คนประมาณ100กว่าคนนะฮะ ครับ100 กว่าคนนะฮะ นี่ใกล้จะหมดแถวละ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกัน รียูเนียนครับ
ครับผม
โป่งแยงร้อย
โป่งแยงร้อยโป่งแยงร้อย
สองคนนั้นเขาไป 100 ไมล์กันหมดแล้วนะ
สองคน ใช่เราอยู่ประมาณนี้นะครับ
เราอยู่ประมาณนี้ 60 นะ
ครับ พี่ปัจจัยไปไกลมากสวัสดีครับ
สวัสดีครับหมอตี มียาไหม
สวัสดีครับ ฮะ
มียาไหม
พกมาเต็ม
<laughs>
ไปค่อยๆไปครับ
ตอนนี้5 โล 5นะฮะ5 โล 5นะเราจะต้องไปที่ Land Split ใช่ไหม แผ่นดินแยกเพื่อ checkpoint 1นะครับแล้วก็ แผนคือ วิ่งอย่าให้เจ็บนะ ไปเรื่อยๆเดินไปสลับวิ่งเนี่ย ถ้าเจ็บก็อาจจะต้องหยุดนะเพราะว่า เดี๋ยววิ่งหน้าเราซ้อมไม่ได้ เดี๋ยวเจอกันตรง กอง Land Split เจอกันครับ เราน่าจะอยู่ท้ายๆแล้วนะฮะน่าจะ ข้างหลังน่าจะไม่ค่อยเหลือใครแล้วนะ เขาไปกันหมดแล้วนะ โอ้ยสองคน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าถ้าเดินสลับวิ่งในเทรลแบบ รักษากล้ามเนื้อไม่ให้เจ็บเนี่ยมันจะจบไหมมันจะรอดไหม นะฮะจะทัน cut off ไหมฮะแต่ละ cut off สวยนะฮะ แน่เรามาเจอวัวอีกแล้ว สวัสดีครับ สบายดีนะครับ บัว ชิลมาก อากาศดีมากครับตอนนี้เราก็ ไม่รีบ <laughs> ไม่รีบไม่รีบเลย เดี๋ยวให้เขาไปก่อน เราเก็บภาพ สวัสดีครับ
นี่วิ่งหรือถ่าย
<laughs> อะไรครับ
วิ่งหรือถ่าย
วิ่งหรือถ่าย
สวัสดีพี่หนุ่ม
สวัสดีครับ
ปีก่อนก็มาระยะนี้เนี่ยพี่
ครับผม
อ๋อเดี๋ยวไปนี่มา75
ไม่ใช่75
75นะ
ไม่ใช่ครับ60ครับ อากาศดีฮะบรรยากาศดี ทำตัวเป็น sweeper สวัสดีครับ คนเหนือละเจ้า คนเหนือละเจ้า
เจ้าสวัสดีเจ้า
คนจังหวัดอะไรเจ้า
อยู่เชียงใหม่เจ้า
อ๋อเจ้าถิ่นเนาะ
ยินดีเจ้า
ครับ
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
ไอ้หนุ่มใช่ไหมฮะไม่ใช่ไอ้หนุ่มใช่ไหม
ไอ้เจ้า
อ๋อไอ้
ไอ้หนุ่มเจ้า
ครับนึกว่าโดนด่า
ค่ะไม่รู้จัก
อ๋อไม่รู้จักครับ
พี่หลิงคือปีดูคลิปไอ้หนุ่มไงเพราะว่าต้องดูเพราะว่าปีลาก็วิ่ง60ได้แรงและได้แรงบันดาลใจมาจากคลิปนี่แหละก็เลยต้องมา
แปลว่าพี่ไม่ทำการบ้านใช่ไหม
ใช่ใช่
ได้การบ้านจากคนนี้ โอเคค่ะแล้วเจอกัน
ถ้าเหนื่อยแล้วอย่ามาโทษกันนะครับ
ได้แรงบันดาลใจจากคลิปไอ้หนุ่มนะ
อ๋อคลิปแรงบันดาลใจจากไอ้หนุ่ม ครับ โชคดีครับ เจ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุยกับควายแล้วนะ บรรยากาศสวยมากเลย อันนี้เป็นควายเซตใช่ไหมฮะ ที่ทางทีมงานเซตมา
เป็นควาย extra ครับ
เป็นควาย extra ทำไมดูสวยงามแล้วก็ จังหวะการวางลงตัวมาก นะ compose ของการวาง ควายนี่แบบว่า ต้องคิดมาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องมีการเซตจัดฉากแน่นอนครับ ควาย3ตัวนี้ เป็นควาย extra สวยงามฮะสวยงาม เดี๋ยวเราจะไปถึง B เอ๊ะถึงอะไรวะ โอ้ตรงนี้สวย และตอนนี้เราก็มาถึง B1 แล้วนะฮะ เท่าไหร่วะ มันล็อกว่ะ8 กิโลชั่วโมง21นะฮะ ครับชั่วโมง21 B1 Land Split นะ คนก็ลงมากันเต็มเลยนะครับ แผ่นดินแยก Land Split สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่โน
สวัสดีครับ Land Split ครับสวัสดีครับ พี่แซมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเอา GoPro มาเหมือนกันแล้วอีท่าไหนไม่รู้เสียเลยนะ
นี่เราอยู่ศูนย์รถไฟป่ะครับเนี่ยไม่ใช่
ใช่
<laughs> เหมือนเจอกันศูนย์รถไฟแล้วมาเจอที่นี่ สวัสดีครับ แผ่นดินแยก100 เมตรครับ อ้าวพี่วิ่งอะไร75เหรอ
75
โอ้มาคนแรกเลยที่
อยู่ที่3ตอนนี้
อะไรเนี่ยไม่รีบอ่ะ
ไม่รีบไม่รีบค่อยๆไป
โคตรไวครับ
ปีที่แล้วถ่ายดอยเมี่ยงมาสวยปีนี้เลย ตามมา
สวยแล้วโหด
ตามมาถ่ายตามมาดู
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ แลนสปิดก็เป็น A1 นะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ทางไหนวะ แผ่นดินแยกครับแลนสปลิตก็มาเที่ยวกันได้นะ ผมเจอต้นเฟิร์นต้นหนึ่งเมื่อปีที่แล้ว ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่า สวยมาก เดี๋ยวเราตามไปดู นี่ฮะต้นเฟิร์น โอเค เดี๋ยวเราต้องให้เขาไปก่อนครับ มีต้นเฟิร์นต้นนี้ สวยมาก นี่เป็นดงเฟิร์นนะ
ผมขอถ่ายรูปด้วยนะครับ
ครับผม ก็ถึงแล้วนะครับ8 กิโลกว่า ชั่วโมง26เขาให้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงมั้ง ใช่ไหมมี1นะฮะ 8.5
แก้วมังกรนะครับ
เสื้อใส่ดีไหมครับ
สุดยอดค่ะ
<laughs>
ที่สุดแห่งความสบาย บนดีไซน์ที่โดดเด่นค่ะ
ขอบคุณครับ แต่
หนุ่มสู้นะเว้ย
สู้สู้สู้ไปเรื่อยๆ
เอาใจช่วยเฮ้ยแกบนนะเพื่อเลี้ยวภูนะเว้ยผมหวังกับพี่ไว้เยอะนะเว้ย หวังกับพี่ไว้เยอะนะเว้ย
60กูยังแย่เลย
บวกอีก100นึงอ่ะ
โอ้ย ทำไมรีบอ่ะโหนี่อันดับ5เลยป่ะ
ไม่รู้พี่ก็เลยนะผมมีแค่33คนไงถ้าผมช้าเนี่ยผมจะเหงา
แสดงว่า top 100
เฮียมีอยู่33คน
ปีแล้ว60พี่ top 100นะ
เพราะอะไร
เพราะมี84คน
หน้าด้านจริงๆรีบไปกินอิ่มยังเนี่ย
ยังไม่ได้กินเลยเดี๋ยวถ่ายเล่นก่อน
อ๋องี้ไม่รีบใช่ไหมครับๆ
ไม่รีบไม่รีบเรื่อย
โอเคเราคุยกันเลยนะ
เดี๋ยวเติมน้ำก่อน
ไปไป
โอเค
นะครับ
สวัสดีค่ะน้องมิว ไม่ได้อยากเล่นนู้นเหรอ ดอยเมี่ยงเรา ต้องไปถึงดอยเมี่ยงแล้วลูกใช่ไหม
ตอนนี้เราโดน 75 ตามมาแล้วครับ เราต้อง ค่อยๆขยับหนีฮะ เพราะว่า เดี๋ยวจะ อาย เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆโอ้ย เริ่มเจ็บไอทีแล้ว แม่ง เริ่มเจ็บไอทีแบนแล้วครับเราอาจจะต้อง ไปแบบช้าสุดๆแล้ว เพื่อประคองเลย เดินเอา เดินเอา แล้วเราจะรู้ว่าทันไม่ทันนะ ทันก็ทันไม่ทันก็ไม่ทันนะ